คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะทางรายการของเราก็ได้นำคุณผู้ชมนะคะไปเรียนรู้วิธีการไปแจ้งความยังพนักงานสอบสวนที่โรงพักไปแล้วนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการขั้นตอนนำผู้เสียหายนะคะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตอนนี้นะคะทางรายการของเราก็นำเสนออีกด้านหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือการมาพบกับทางเจ้าที่ของมูลนิธินะคะนั่นก็คือมูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะซึ่งวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงนะคะหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิสตรีนะคะมูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ถือโอกาสนะคะแนะนำคุณสุเพ็ญศรีหรือพี่โกนะคะที่หลายคนรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีนะคะกับทางคนที่ทำงานประเด็นเคลื่อนไหวด้านผู้หญิงนะคะพี่โกก็ทำงานที่ช่วยเหลือหรือดูแลเรื่อง สิทธิสตรีมายาวนานกี่ปีแล้วคะพี่
ถ้ารวมแล้วนับไปนับมานี่สามสิบกว่าปีค่ะเนี่ย
สามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าผ่านมือการดูแลเรื่องประเด็นผู้หญิงมานี่นับเป็น
ก็เริ่มจากประเด็นเรื่องสิทธิแรงงานก่อนค่ะ แล้วก็มาช่วงหลังๆตั้งแต่ปี
ค่ะ
สี่หนึ่ง สี่สอง เป็นต้นมาเนี่ยก็มาให้ความสำคัญกับสิทธิสตรีมากขึ้น
ค่ะทีนี้ในส่วนของประเด็นที่ทางรายการของเราสนใจนะคะก็คือเรื่องของผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะอย่างกรณีที่อยู่ด้านหลังพี่โกเองข่มขืนเสียงเงียบที่ต้องเปิดเผยประเด็นตรงนี้เนี่ยค่ะมีกรณีผู้เสียหายที่เข้าสู่กระบวนการแล้วมาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิมากมายแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ โดยเฉลี่ยแต่ละปีก็ตัวเลขกลุ่มผู้ถูกกระทำทางเพศเนี่ยก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยถึงสองร้อย รายต่อปีนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากที่มาก็จะเป็นกลุ่มที่ไปแจ้งความแล้วไม่ได้รับการบริการที่ประทับใจ
อ๋อค่ะ
หรือว่าไปหลายที่แล้วนะคะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็ มาคุยกันดูว่าจะนำไปสู่การคลี่คลายยังไง สิ่งสำคัญที่ที่อยากจะพูดก็คือว่า
ค่ะ
เวลาไปโรงพักเนี่ยนะคะ ตำรวจถามว่าหลักฐานมีไหม แค่คำว่าหลักฐานหรือพยานเนี่ยผู้หญิงก็ถอยแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆจะพบว่าคนข่มขืนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีความรู้มีการศึกษาเนี่ยก็จะมีความชำนาญในการที่จะข่มขืน ในเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยเมื่อไปแจ้งความนะคะผู้หญิงจะต้องยืนยันดำเนินคดี แต่ส่วนมากไม่ทราบไปวันแรกเนี่ยตำรวจจะลงประจำวันแล้วส่งตรวจร่างกาย
ค่ะ อ๋อ
ผู้หญิงต้องย้อนไปยืนยันดำเนินคดีนะคะ ในทางกฎหมายถ้าเราไม่มอบ ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี หรือในทางปฏิบัติที่เรียกว่ายืนยันดำเนินคดีเนี่ย
ค่ะ
ลงประจำวันมันก็จะลงอยู่เรื่อยๆอะค่ะไม่ทำอะไรเลย
ไม่มีผลนะคะทางกฎหมายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดังนั้น แม้กระทั่งผู้หญิงคิดว่าการไปโรงพักแล้วคือการแจ้งความจริงๆแล้ว
ไม่ใช่อะค่ะ
ต้องมาพิจารณาใหม่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะต้องบอกว่าการที่ไปโรงพักแล้ว ก็ไม่ไปยืนยันกับตำรวจอีกครั้งเนี่ยนำไปสู่การ หมดอายุความเนี่ยหลายคดีมีตัวอย่างเนี่ย พี่สาวของผู้หญิงนี่จบปริญญาโทนิติศาสตร์ด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะ
ไปแจ้งความพาน้องสาวไปแจ้งความตำรวจส่งตัวไปตรวจร่างกายแล้วเขาก็ไม่ไปยืนยันดำเนินคดีเขาก็มาที่มูลนิธิว่าเอ๊ะสองเดือนกว่าแล้วใกล้จะสามเดือนแล้วตำรวจไม่เห็นทำอะไรสักทีแล้วก็โทรศัพท์ไปที่ตำรวจนะปรากฏตำรวจบอกว่าอ้าวผมก็รอเขามายืนยันดำเนินคดีเนี่ยก็ไม่เห็นมาเลย
พอหลังจากที่ผู้หญิงเนี่ยได้มาขอความช่วยเหลืออย่างมูลนิธิแล้ว มูลนิธินี่จะดูแลผู้หญิงที่ เอ่อ ถูกล่วงละเมิดทางเพศยังไงบ้างคะ
เรามีหลากหลายวิธีนะประเมินสภาพบางคนเนี่ยก็มาร้องไห้อย่างเดียว
ค่ะ อืม แสดงว่าที่นี่เนี่ยเปิดโรงเรียนสอนทำใจให้กับทั้งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อหรือว่าผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงญาติพี่น้องด้วย
ค่ะ
แล้วหลักสูตรเนี่ยเราก็ขึ้นอยู่
ใช่ค่ะ หลักสูตรเนี่ยเราจะดีไซน์ตามตามนักเรียน
กับอะไรคะ อ๋อค่ะ
แล้วก็คำขวัญของของโรงเรียนเราจะใช้ชื่อคำขวัญว่านักเรียนต้องเก่งกว่าครู นะฮะทุกคนเนี่ยมาวันแรกๆเนี่ยล่อแร่ แต่อยู่ไปอยู่มาจากการดีไซน์หลักสูตรที่เป็นยาตรงนะ
ค่ะ
อย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งถูกข่มขืนมายาวนานนะเจ้าหน้าที่มูลนิธิทำงานมาสามสิบปีไม่สู้เท่ากับได้คุยกับผู้หญิงที่ตัวจริงเสียจริงที่นั่งอยู่ตรงหน้าบอกว่าแก้ได้เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพี่ก็เป็นแบบน้องแต่ตอนนี้ ให้ทายที่ พี่ทำงานตำแหน่งอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลเขาก็จะมีวิธีการพูดคุย หรือคำที่บอกว่าเมื่อก่อนพี่ก็เคยกลัว พี่ก็เข้าใจว่าหนูกลัวแต่ว่าตอนเนี้ยนะ ถ้าเรากลัวมันก็ได้ใจเพราะฉะนั้นหันไปมองมันนะอันนี้ก็เป็นยุทธวิธีที่ผู้หญิงเขาก็จะแนะนำ
ค่ะ
เราก็จะมีกลุ่มประเภทคดีเพศกลุ่มคดีท้องแท้งกลุ่มคดี สามีพวกผู้ชายเนี่ยเราก็จะให้เข้ากลุ่มผู้ชายนะคะผู้ชายสามีที่ช่วงหลังเราจะเจอผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ยพาภรรยาตัวเองที่ถูกข่มขืนเนี่ย
ค่ะ
มา ผู้ชายส่วนใหญ่เวลารู้ว่าเมียถูกข่มขืนเนี่ยผู้ชาย เก้าสิบเก้าจุดเก้า คิดอยากจะหย่าคิดอยากจะเลิกแต่ว่าผู้ชายกับผู้ชายที่ได้คุยกันเขาก็เปลี่ยนใหม่ว่ามาร่วมมือในการจัดการผู้ชายที่ข่มขืนภรรยาตัวเอง
อืม ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยดูแลรวมถึงเรื่องของการมีทนายความให้คำปรึกษา
ในกรณีที่
ทางข้อกฎหมายด้วยไหมคะ
สำหรับทนายความเนี่ยคือคือการให้บริการก็จะมีเรื่องของนักสังคมสงเคราะห์มีทนายความมีอาสาสมัคร
เอ่อ อยากจะทราบว่า หน่วยงานภาครัฐที่ดูแล เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นผู้หญิง
ค่ะ
ในพื้นที่ต่างจังหวัดนี่มีหน่วยงานอะไรพอจะแนะนำได้ไหมคะ
จะมี ของกระทรวงการพัฒนาสังคมก็จะมีบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะแล้วก็หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เนี่ย
ค่ะ
โทรศัพท์ปรึกษาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็สามารถถ้าหากว่าไม่สามารถจะอยู่อยู่ในบ้านตัวเองได้เนี่ยนะคะก็สามารถไปพักที่บ้านพักเด็กและครอบครัวมีทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะคะ
นอกจากนี้อยากจะให้คุณโกอะค่ะได้ฝากถึงผู้ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปก็ได้นะคะ เป็นเด็กเป็นผู้ชายที่
ค่ะ
กำลังถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตัดสินใจจะทำยังไงต่อไปยังไงดี
ก็ลำดับแรกนะคะเมื่อถูกกระทำปุ๊บเนี่ยนะให้ตั้งสติก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจแจ้งความหรือคนที่ตัดสินใจแจ้งความเราพบว่าเพราะเขานึกถึงศักดิ์ศรีนะคะนึกถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขา แล้วเขาก็หาข้อมูลนะคะบางคนมีความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะเข้าไป search ดูข้อมูลว่ามีบริการแบบไหน
ค่ะ
หรือไม่ก็โทรศัพท์นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าหน่วยบริการของโรงพยาบาลก็ดีของพมจ.ของพัฒนาสังคมเนี่ยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือแม้แต่มูลนิธิต่างๆนะคะเครือข่ายชุมชนหลายๆแห่งเนี่ยนะคะในบางจังหวัดมีเครือข่ายชุมชน ก็สามารถที่จะไปปรึกษา แต่ว่าสำหรับคนที่อายุเกินสิบห้าก็อย่าอย่าคิดนานนะคะ ต้องรีบแจ้งความดำเนินคดี
มันมีปัญหาเรื่องอายุความใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าสำหรับที่มูลนิธิเราจะมีบริการพิเศษในกรณีที่ไม่สามารถที่จะไปโรงพักได้ด้วยตนเองเนี่ยเรามีอาสาสมัครหรือทนายความเนี่ยเป็นเพื่อนพาไปแจ้งความ
ค่ะ อ๋อ
ที่สำคัญทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ถ้าคือคนที่มาข่มขืนส่วนมากเนี่ยนะคะจากสถิติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน เพราะฉะนั้นนะคะผู้ชายนะคะโดยเฉพาะผู้ชายที่บอกกับเราว่าไปเหอะไปด้วยกันไม่ทำอะไรเธอหรอกห้องเราอยู่ข้างบนไปเป็นเพื่อนหน่อย ไอ้ประเภทบอกห้องเราอยู่ข้างบนไปเป็นเพื่อนแล้วไอ้ที่เธอมองหน้ารู้นะว่าเธอคิดว่าฉันจะทำอะไรเธออย่างเธอฉันไม่ทำหรอกนะปรากฏว่าขึ้นไปเรียบร้อยหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็คือว่าแม้แต่เพื่อนคบกันมานานก็ไม่ควรไว้ใจ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าตัวมูลนิธิเพื่อนหญิงเนี่ยดูแลรวมถึงสตรีหรือว่าผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศที่เป็นชาวต่างชาติด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะชาวต่างชาติที่ไปทำคดีให้ก็จะมีคนคนประเภทบ้านใกล้เรือนเคียงก็จะเป็นพม่าลาวกัมพูชานะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าทั้งในจะเป็นคดีเด็กกับคนที่ถูกบังคับค้าประเวณีแล้วก็ถูกนายจ้างข่มขืนนะ ในส่วนของคดีที่เป็นเด็กเนี่ยก็จะบอกตำรวจเขาว่าโดยเฉพาะคนพม่ากับตำรวจเนี่ยจะกลัวนะเขาจะกลัวตำรวจ
อืม ค่ะ
เวลาตำรวจจะไปสอบปากคำเด็กก็จะบอกว่าตำรวจก็อย่าใส่ชุดตำรวจไปนะเด็กเขาจะกลัวไปไปคดีที่เป็นเด็กน้องเป็นเด็กประมาณสิบขวบ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณโกได้ฝากถึงผู้ที่ละเมิดสิทธิคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องของการไปล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ก็ต้องบอกเงี้ยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนอกจากบาปแล้วก็ผิดกฎหมาย นะก็ติดคุกนะคะโดยเฉพาะข่มขืนเด็กๆที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยแม้เขายินยอมก็มีความผิดนะ
ค่ะ
เคยไปทำคดีที่จังหวัดสอเสือนะคะครูกระทำต่อเด็ก เด็กเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าพูดแต่ว่าเราก็มาเข้ากระบวนการจนท้ายที่สุดคดีไปถึงศาลนะคะถูกจำคุกสามสิบหกปี นะถ้าเด็กกล้าพูด ก็ที่สำคัญคือนอกจากนอกจากติดคุกแล้วก็บาปด้วย นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณก็มีญาติมีน้องเป็นผู้หญิงเหมือนกันแม่คุณก็เป็นผู้หญิง
ค่ะ
ถ้าเขาไม่รักคุณเนี่ยอย่าใช้กำลังเลยการใช้กำลังเนี่ยก็คือหมดความสามารถแล้วเป็นผู้ชายภาษาอะไร
<laughs> ชัดเจนมากค่ะ วันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้องค์ความรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ทั้งหมดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เรานำคุณผู้ชมนะคะ ไปเรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นการไปยังสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความกับพนักงานสอบสวนหญิงแล้วนะคะ รวมถึงได้ไปโรงพยาบาลเพื่อเก็บพยานหลักฐานในที่สำคัญในการที่ต้องใช้ในคดีความ รวมถึงมายังมูลนิธิเพื่อนหญิงนะคะ เพื่อเรียนรู้ขั้นตอนที่จะเยียวยาผู้ที่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะเราจะนำคุณผู้ชมนะคะ ไปเรียนรู้ขั้นตอนในชั้นพิจารณาคดีในชั้นศาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านวัชรินทร์คะ จริงๆห้องนี้คือห้องอะไรคะท่าน
คือ คือห้องนี้เป็นห้องอาสำหรับเด็กที่จะมาเบิกความในศาลนะฮะคือตามกฎหมายกำหนดไว้อายุต่ำกว่า
ค่ะ
สิบแปด ปีลงมาเนี่ยถ้าจะเบิกความเนี่ยฮะจะต้องมีห้องพิเศษนะฮะด้วยเหตุนี้เองในห้องนี้เราก็เลยมีตุ๊กตามาวางไว้เพื่อสร้างบรรยากาศให้เด็กมีความรู้สึกเป็นกันเองมีความอบอุ่นนะฮะไม่เกรงกลัวไม่น่ากลัวนะฮะทำนองนั้น
ค่ะ จะต้องมีห้องเหรอคะ อ๋อไม่ ค่ะ